เก็บน้ำยางแล้วจ้าทุกคน อาชีพคนสวนยาง คนอีสานมาอยู่ภาคใต้ มากรีดยางอยู่ภาคใต้ กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย แต่ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ่มีหยังพี่น้อง เดี๋ยวเก็บน้ำยางก่อนจ้า มีคนถามว่า ถ่ายแบบใด คือได้ภาพแบบนี้ คือได้วิดีโอแบบนี้ ก็บ่ค่อยดีเนาะ เพราะว่า ใส่ ไม้เซลฟี่ของข้อ ถ่ายวิดีโอพี่น้อง ก็สิปรับระดับ บ่ค่อย smooth เพราะว่าเฮาฟ้าวเก็บน้ำยางเนาะ มัวแต่ถ่ายอยู่ มันก็สิเสียเวลาทำงานของเฮา เลยได้ดีมั่งบ่ได้ดีมั่ง เหมาะสำหรับคนที่บ่มี คนถ่ายวิดีโอให้ เป็นไม้เซลฟี่ของข้อ ถ่ายเวลารีวิวสินค้าพี่น้อง จอกนี่ได้หลาย รีเซ็ตเครื่องใหม่พี่น้อง ก็เลย เข้า TikTok ช่องนี้บ่ได้ช่องเจ้าของที่ เล่นอยู่ประจำน่ะ เพราะว่าโฆษณามันมาโอ้ยเต็มโทรศัพท์ เฮ็ดหยังก็บ่ได้คนนั้นหน้าขึ้นโฆษณาขึ้นอยู่จังสัน ไปหลงโหลดแอป จีนมาซะแล้วไปเบิ่งซีรีส์อะ แนะนำเด้อผู้ใด มักเบิ่งซีรีส์หนังจีนน่ะ ไปโหลดแอปมาน่ะ อย่าไปเบิ่งอย่าไปโหลด โฆษณามันสิมาแบบ โห จนเฮ็ดหยังบ่ได้เลย มันสิพาพรรคพวกมาเต็มเลยอ่ะ ไอ้พวกแอปแต่งรูป แอปเฮ็ด หุ่นงามหุ่นหยังนั่น อย่าไปโหลดมาเล่น มีแต่ผลเสียบ่มีผลดีเลย ว่าผู้อื่นผู้ใดเล่น TikTok เด้อ ต้องทำใจ บางเทียกับเขาบ่ได้ ยิ่งถ้าเฮาลบ แอปออกไปนะ เขาไม่ ขนาดจดไว้นะ เขาบ่ได้ ขนาดเขาด้วยเบอร์โทรศัพท์พอจะเขาแล้ว เขาบ่ได้คือเขา เริ่มต้นใหม่จากศูนย์นี่ ตอนนั้นว่าสิปั้นช่องนั่นให้คนติดตามครบ สิปักตะกร้า บ่ได้อีกแล้ว มา เขาด้วย Google มาพอช่องนี้อีกแล้ว ช่องนี้สร้างไว้แต่ปางแปดพูนน่ะ ตะดนแล้วช่องเนี่ย พอจะเปลี่ยนเบอร์ เปลี่ยนเครื่องจังสิมันก็จะเข้าบ่ได้เลยพี่น้อง ปัญหาของ คนทำช่อง TikTok เป็นแบบนี้ล่ะ บางเทื่อก็ สะสมเงินไว้หลายหลายเด้ เมื่อนั้นของไร่นั่นเจ็ดพัน โดนแบน ขอหาลงคลิปที่เกินว่าสั่น ถึกแบน เงินเจ็ดพันบ่ได้จักบาท กู้คืนยังไงก็บ่ได้ เพราะถ้าครบหนึ่งร้อยบาทนั้นโอนออกโลดพี่น้อง เขาโอนได้ตั้งแต่สิบบาทขึ้นไป ป้าวกดถอนออกมาโหลด เสีย ค่าภาษี ค่ากดโอนออก บาทห้าสิบตังค์ ครั้งละบาทห้าสิบ ได้ร้อยโอนโอนโอนออกโหลดอย่าเก็บไว้ นี่ละอาชีพทำสวนยางต้องทำใจเวลาฝนกะ บริกรีด แรงมากอะ น้ำยางไม่ย่อย รอบนี้ได้หกพันกว่าบาท เนี่ยรายได้ที่แน่นอนที่ได้อีหลี ไปค่อยเงินค่าคอมมิชชั่น บ่ได้ เจ้าของ ปักตะกร้าอยู่ช่องหนึ่ง ได้เดือนละสี่บาทห้าบาท เดือนนี้ได้อยู่ดอก สิบแปดบาทมั้ง ฮะ พ่อใหญ่นั่นบอกว่าเศร้าเศร้าเศร้าอย่าไปเฮ็ด อยู่ซื้อนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ซื้อเปียงว่าซั่นว่า เพียนปังเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้เงินที่จะได้เนี่ย คือ นี่แหละกรีดยางนี่แหละว่าซั่น แต่ว่าข่อยก็ได้อยู่แอปตามาเด้สามพันห้าเดือนนี้ ช่อง YouTube แตะกอนนี่ได้เดือนละเป็นหมื่นสองหมื่น ถือปิดสั่งไรได้อีกแล้วถือปิดดูดู เลยขี้ขาน ป้าทิมไปหันละ ถือปิดสั่งให้ได้ก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ มันติดตามเป็นแสน แต่ว่าชั่วโมงบ่ผ่าน ต้องเปิดสร้างรายได้บ่ได้คือเก่า เฮ้ยมัน ลองมึงก่อนว่าดีบ่